ถ้าผมอยากจะ เห็นเด็กไทยในสิบปีข้างหน้าเนี่ยผมผมอยากจะเห็นเด็กไทยที่ มีความมั่นคงในอารมณ์ นะฮะกับอันที่สองเนี่ย มีความรู้รอบ แล้วค่อยมาอันที่สามก็คือมีความรู้ลึกในในสิ่งที่เขาทำ หรือในวิชาชีพที่เขาประกอบ การสร้างกระบวนการเรียนรู้ ให้เกิดขึ้นทั่วแผ่นดิน เราจะทำยังไง
ใช่ ผมว่าการอ่านนี่คือหัวใจนะอาจารย์ คือภาษาไทยก็มาจากการอ่าน เพราะมันอ่านภาษาไทยอ่ะ แล้วผมว่าเด็กไทยเนี่ย ถ้าการอ่านไม่เข้มแข็งแล้วเนี่ยนะ ผมว่ามันอ่อนนะ
ปีละประมาณ สองร้อย วันเนี่ย ใช้เวลาอยู่ในห้องเรียนเนี่ยประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของทั้งปีเท่านั้นเอง แล้วอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เราทำอะไรเรื่องการเรียนรู้
โลกในปัจจุบันเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงไปมาก เรื่องหลายเรื่องที่เคยเป็นทฤษฎีการเรียนรู้ที่มันเคย ใช้ได้ผล เป็นสิ่งที่เป็นความเชื่อของนักการศึกษาในยุคแต่ก่อนที่โลกมันยังไม่ ซับซ้อนมากเนี่ย เดี๋ยวนี้มันก็ไม่เป็นจริงแล้วนะครับ ทฤษฎี socialization ที่เราเชื่อว่าเราสามารถใช้ระบบโรงเรียนใช้หลักสูตรใช้ คาบเวลาใช้เนื้อหาอย่างที่เรามีอยู่เนี่ยในการขัดเกลาและเรียนรู้ทางสังคมของเด็กได้ มันก็ไม่เป็นจริงอีกต่อไปในโลกซึ่งมันซับซ้อนและมันหลากหลายมากมาย ทฤษฎีการเรียนรู้ที่เราเคยเชื่อว่าคนมีความรู้ได้จากวิชาความรู้ในหนังสือเนี่ย มันก็ไม่เป็นจริงอีกต่อไปเช่นกัน ในโลกซึ่งความรู้มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แล้วมันก็ล้าสมัยได้ตลอดเวลา ตรงนี้จึงเป็นที่มาที่หลายๆสังคม หลายๆประเทศเนี่ยต่างก็มองตรงกันว่าการปฏิรูปการเรียนรู้ของคนรุ่นใหม่เนี่ยมันต้องเน้นการเรียนรู้ด้วยตนเอง เน้นทักษะ เน้นทัศนคติ เน้นแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ด้วยตนเอง เพื่อสร้างคนรุ่นใหม่ที่สามารถแสวงหาความรู้ได้ สามารถพัฒนาตนเองได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะเป็นผลดีต่อทั้งตัวเขาเอง เป็นผลดีต่อสังคม ต่อเศรษฐกิจในภาพรวม นี่จึงเป็นที่มาของโครงการวิจัยเพื่อการพัฒนาระบบการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยการสนับสนุนของสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ ที่อยากจะให้มีการศึกษาวิเคราะห์แนวโน้มและก็ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการศึกษาในประเทศต่างๆรวมทั้งของไทยเราเอง เพื่อมาตั้งโจทย์วิจัย แล้วก็วางยุทธศาสตร์การวิจัย เกี่ยวกับการส่งเสริมให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าระบบการเรียนรู้ด้วยตนเองในสังคมไทยเนี่ยให้เป็นจริง ซึ่งในกระบวนการศึกษาเรื่องนี้เนี่ยก็มีทั้งการประมวลจากเอกสารงานวิชาการต่างๆ ทั้งในประเทศนอกประเทศจำนวนมาก มีทั้งการสัมภาษณ์ผู้ทรงคุณวุฒิในหลากหลายสาขานะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย มีการจัดประชุมระดมความคิดผู้เชี่ยวชาญนะครับ เพื่อร่วมกันมองภาพอนาคต โดยเทคนิค Foresight หรือเทคนิคการมองภาพอนาคต ซึ่งทำให้ได้ข้อสรุปแล้วก็ข้อคิดเห็นที่แหลมคมยิ่งขึ้นนะครับ ว่า อนาคตของสังคมไทยที่เราหวังให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียนรู้ด้วยตนเองเนี่ยเราจะมีลู่ทาง เราจะมีแนวทาง เราจะมียุทธศาสตร์อย่างไร ในการปูทางไปสู่จุดนั้นนะ
ตรงนี้เป็นการเรียนรู้ที่อยู่อยู่แต่ในกรงอยู่แต่ในกรอบ มีไม้บรรทัดมาวัดว่าอยู่แค่ไหนแค่ไหน ซึ่งตัวเขาเองไม่สามารถจะแบบไปกะเกณฑ์อะไรได้เลยเพราะว่าเขาอยู่ข้างใน
มันอาจจะเป็นกระบวนการเรียนรู้แบบ resiliency ก็ได้ อันนี้เราก็ต้องยอมรับ ว่ามันก็อาจจะมีการเรียนรู้เชิงลักษณะที่เกิดจุดวกกลับขึ้นมา ซึ่งไอ้จุดผันกลับอะไรที่เป็นตัวกำแพงที่ทำให้มันเกิดการผันกลับขึ้นมา เกิดการเรียนรู้ของกระแสมวลมนุษย์ขึ้นมาเนี่ย
นะฮะคือคนอื่นให้มาครูบาอาจารย์พ่อแม่ให้มาเขารับได้เท่าไหร่ก็ไปประยุกต์บูรณาการเป็นตัวเขาเอง แล้วก็นำไปสู่การสร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเองอันนี้สำคัญมากซึ่งเราเราเราให้โอกาสให้เวทีเขาน้อยมาก
ทำอย่างไรจึงจะทำให้ self directed learning มันเป็นเรื่องของ self learning ที่แท้จริง ที่สำคัญเชื่อมโยงกับข้างนอกที่มันเกิดขึ้น ตรงนี้ผมว่าสำคัญมากเป็นเรื่องเป็นมิติด้านใน ซึ่งในวงการศึกษาของเรา ขาดค่อนข้างมาก
หลายประเทศเนี่ยได้ชี้ให้เราเห็นภาพชัดนะครับว่า ในโลกยุคใหม่เนี่ยโรงเรียนโฉมใหม่ กลายเป็น แหล่งสร้างคนที่มีความคิดและทักษะการเรียนรู้สูง ซึ่งในกระบวนการนี้นะครับเราได้เห็นภาพชัดว่าในระบบการศึกษายุคใหม่เนี่ย การศึกษาไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แต่เพียงในโรงเรียน อยู่แต่กับหลักสูตรหรือคาบเวลาเท่านั้นนะครับแต่การศึกษาคือการเปิดโลกกว้าง คือการปลดล็อก การเรียนรู้ของคน ปลดปล่อยศักยภาพการเรียนรู้โดยธรรมชาติของคนให้สามารถเรียนรู้ได้จาก ชีวิตจริงที่หลากหลาย เลยขอบเขตของความเป็นโรงเรียนหรือหลักสูตรออกไป ในโลกของการเรียนรู้ยุคใหม่เนี่ยทักษะการเรียนรู้กลายเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าตัวความรู้เอง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยแรงบันดาลใจในการเรียนรู้เนี่ยกลายเป็นสิ่งที่เป็นเป้าหมายสำคัญยิ่งกว่าผลสัมฤทธิ์หรือคะแนนสอบ
มันต้องมีแรงจูงใจอาจารย์ไม่เช่นนั้นมันไม่มีวันเกิดขึ้นเลยความกระหายอยากเรียนรู้เนี่ยนะ มันไม่มีทางเกิดขึ้นมาได้เลยโดยเฉพาะด้วยตัวเองเนี่ยทำยังไงให้มันเกิดความอยากเรียนรู้ขึ้นมาแล้วไม่ได้เรียนรู้เพื่อจะได้ไปแข่งขันนะแต่เรียนรู้เพื่อ self fulfill อะ becoming ตัวเอง
ถ้าจะจับเรื่องการวิจัยเนี่ย ทางด้านการศึกษาหรือการเรียนรู้เนี่ย อันที่ powerful ที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นการวิจัยระบบ การวิจัยก็คือการเปลี่ยนแปลง ผมใช้คำว่าเป็น positive change ในท่ามกลางระบบการศึกษาที่อ่อนแอมันมีการดิ้นรนมันมีโรงเรียนที่ดิ้นรนพยายามที่จะแสวงหา นะแล้วก็เจออะไรดีๆเยอะ ตรงนั้นน่ะคือวิธี เอามาเดินต่อ
ข้อสรุปจากการวิจัยครั้งนี้เนี่ยนะครับ ก็ได้ชี้ให้เห็นถึง โจทย์วิจัยและก็แนวทางการวิจัยหลายเรื่องนะครับที่อาจจะปูทางไปสู่การส่งเสริมสังคมไทยให้เป็นสังคมในการเรียนรู้ เป็นสังคมที่คนไทยยุคใหม่เนี่ยมีทักษะในการเรียนรู้ด้วยตนเองสูงนะครับ ข้อสรุปจากการวิจัยเนี่ยได้ ชี้ให้เห็นตั้งแต่โจทย์วิจัยและการวิจัยพื้นฐานเพื่อสร้างฐานความรู้เกี่ยวกับการเรียนรู้ของคนไทยนะครับ โจทย์วิจัยและการวิจัยเชิงนโยบาย เกี่ยวกับการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานนะครับเพื่อสร้างโรงเรียนและสถานศึกษายุคใหม่เนี่ยให้มีความพร้อม ที่จะส่งเสริมการเรียนรู้ที่กว้างขวางและหลากหลายของเด็กเนี่ยมากยิ่งขึ้น
ยังไม่ต้องห่วง ว่าโรงเรียนจะทำยังไงก่อนก็ได้ แต่แต่ถ้าพ่อแม่เห็นอย่างนี้ แต่ถ้าเผื่อ คนในชุมชนเห็นอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาขับต่อได้ ไม่ว่าระบบการศึกษาจะเป็นยังไงนะ อาจารย์หมอวิจารณ์พูดว่า ถ้าเราแก้ปัญหาแบบ หากุญแจตกใต้เสาไฟเท่านั้นเนี่ย มันก็หาได้เท่านั้นแหละตอนนี้มาหามาหากุญแจนอกเสาไฟอ่ะ <laughs> นอกเขตที่ที่ไฟส่องสว่างไปถึงแล้วกลับไปหาพ่อแม่ กลับไปหาชุมชนที่เขาที่เขาเห็นไอ้ไอ้เรื่องแบบนี้แล้วก็แล้วก็เข้าไปขับต่อ
งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยยังได้ ตั้งโจทย์วิจัยและการวิจัย ที่เกี่ยวกับการพัฒนา เนื้อหาการเรียนรู้ใหม่ๆนะครับที่จะช่วยเสริมสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้เรียนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเนื้อหาการเรียนรู้ท้องถิ่น ซึ่งถือว่าสำคัญมากในการที่จะสร้างแรงบันดาลใจสร้างทั้งตัวตน อัตลักษณ์ศักดิ์ศรีให้กับผู้เรียน ซึ่งอยู่ท่ามกลางความหลากหลายทางวัฒนธรรม ที่เขาจะมีเนื้อหาสาระในการเรียนที่โดนใจมากขึ้น ในที่สุดแล้วเนี่ยการเรียนรู้ด้วยตนเองเนี่ย น่าจะเป็นไปเพื่อการเรียนรู้ในตนเอง เพื่อการพ้นจากตนเองนะครับเพื่อการการเป็นสมาชิกที่ดีของสังคมในในอนาคต ที่ไม่ใช่เพียงแต่มีความรู้และก็ทักษะการเรียนรู้เพื่อความมั่งคั่งเข้มแข็งทางเศรษฐกิจเท่านั้น แต่เป็นสมาชิกของสังคมยุคใหม่นะครับ ที่รู้จักแบ่งปัน มีทักษะการเรียนรู้ที่ดีที่ทำให้เขารู้จักสังคมและโลกกว้างมากขึ้น มีจิตสำนึกที่พร้อมจะช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ แล้วก็ช่วยกันสร้างสรรค์จรรโลงให้สังคมของเราเนี่ยเป็นสังคมที่มั่นคงผาสุกยิ่งขึ้นในอนาคต